คาเฟ่ที่สายแคมปิ้งไม่ควรพลาด prop จัดเต็ม ถ่ายรูปสวยๆ กับคาเฟ่เล็กๆ กลางเมืองนครปฐม
วันนี้ Share Story พามาใจกลางนครปฐมกับร้านคาเฟ่แนวแคมปิ้งนี่เลย
Tosuto ค่ะ
ข้างในนะก็จะมีเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ prop เก๋ๆให้เรานั่งถ่ายรูปเต็มเลย สาวๆคนไหนนะที่ต้องการไปแคมป์แต่แบบไม่อยากออกไปเผชิญแดดเผชิญลมอะไรอย่างนี้ ก็สามารถมาถ่ายรูปสวยๆที่นี่ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์กันนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนี่นะจะเป็นคาเฟ่เล็กๆ แต่ว่าข้างในเนี่ยบรรยากาศน่ารักมากๆเลย ก็จะมีเต็นท์มีเก้าอี้มีโต๊ะเนี่ยของแนวแคมปิ้งเนี่ยวางเป็น prop ถ่ายรูป เราก็จะได้รูปแนวไปเดินป่าไปแคมปิ้งสวยๆหลายๆรูปแน่เลยเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าจะได้รูปสักกี่รูป
เจ้าของร้านมีความหลงใหลในการกางเต็นท์แคมปิ้งเลยยกความเป็นแคมปิ้งมาไว้ในร้านให้ลูกค้าได้สัมผัสกลิ่นอาย แม้แต่อุปกรณ์ทำกาแฟก็ยังเป็นแบบบดมือ ได้รสกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานกับผลไม้ได้อย่างลงตัว มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ทั้งชาเขียว มัทฉะ กาแฟ น้ำผลไม้ในโซดา ชื่นชอบแบบไหนก็ตามชอบเลย ที่เราเลือกมาเมนูแรกวันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่อยู่ด้านล่าง ชั้นกลาง นมสด และตามด้วยชั้นบนกาแฟ ส่วนใครอยากได้ความสดชื่นแบบสไตล์ผลไม้ที่นี่ก็มีนะ อันนี้จะเป็นเมนูพีชโซดา หอมพีช ความซ่าโซดา และความเย็นชื่นใจที่สุด
ร้านนี้นะคะ ชื่อ Tosuto เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าเจ้านี่เลย ขนมปังปิ้ง ที่นี่ก็เลยจะมีขนมปังปิ้งอร่อยๆขายนะ ใครมาก็สามารถเลือกเมนูแล้วก็สั่งกินได้เลย กินกับน้ำมีทั้งเมนูกาแฟแล้วก็เมนูโซดา เย็นชื่นใจ ส่วนน้ำวันนี้ที่เราเลือกสั่งมาก็จะเป็นพีชโซดานะ ก็จะมีเนื้อพีชแบบฉ่ำๆอยู่ข้างในด้วย แล้วก็มากับโซดาเย็นๆ นี่เลยคนก่อนนะ เนื้อพีชคือเยอะมากๆ ดูดิ เต็มแก้วเลยอะ ชิมก่อนอุ้ยชื่นใจมาก มีความแบบอมเปรี้ยวๆหวานๆอืม กินกับขนมปังปิ้งคือดีมาก มันทำให้เราสดชื่นขึ้นเยอะเลย
ขนมปังชิ้นโตๆ อันนี้เป็น white choc ฮอกไกโด อร่อย อย่างที่บอกที่นี่ prop เยอะมาก ใครที่อยากลองสัมผัสบรรยากาศแคมปิ้ง หรือมองหาอุปกรณ์ ก็สามารถมาดูตัวอย่างที่นี่ได้เลย ตกแต่งได้น่ารักมากๆ เข้าถึง feel สุดๆ